ฮัลโหลค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ สิ่งที่พี่ต้องการคืออารมณ์แบบนี้ อ่านซิ
สวยเลิศ confident มั่นใจ
ใช่ นี่คือมาดอนน่า inner ของน้องออกมาจะต้องเล่นตา มองเข้าไปที่กล้อง
Strike a pose.
เล่นมากกว่านี้ นี่มันไม่มี inner เลย หนูทำอะไรอ่ะ หนูไม่มี inner เลย มะปราง มะปรางเป็นคนที่แข็ง เวลาทำอะไรอ่ะดูเหมือนไม่มีแรงอ่ะ ดูเหมือนเบา ทุกคนตอนนี้ทำแค่นิดเดียวอ่ะ หนูไม่ไปให้สุดอ่ะ หนูจะสุดหนูก็ไปเลยเนี่ย
ทีมแรกครับ ทีมลูกเกดครับ Make it happen เลยครับ เชิญ
Product วันนี้มันเป็นการถ่าย fashion วิดีโอนะคะ ทีมลูกเกดได้มาดอนน่า เหมือนมาดอนน่าไหมคะ ขอเพลงด้วยค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลย
มองกล้องกบอย่างเดียวนะครับ
ดีมาก ดีมากไหลไปเรื่อยๆเลยค่ะ ดีมากค่ะ
อืมชอบ inner
จีน่าเก่งมากเข้าไปอ่ะ
ดีมากไหลไปเรื่อยๆเลย ดีมาก วันนี้จีน่าเขาสามารถที่จะ step ขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง
พี่เข้าใจปั๊บพอความมั่นใจมันมา คือแบบทำอะไรมันก็ดีอ่ะ เดินไปไหนก็ เฮ้ยมาดอนน่า
หน้าหน้าดูมาดอนน่าด้วย จีน่านี่คือใช่ ไม่มีหลุด มีสมาธิ รู้สึกว่า in character
ไปเลย ดีมากสวยมาก powerful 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 โอเคค่ะ ขอคนต่อไปค่ะ ขมวดคิ้วซิหลีตานิดๆ ดีมาก โกโก้
ก็แต่งหน้าสวยนะเหมือน
หนูคิดว่าหนูอ่ะเป็นมาดอนน่าว่าฉันแบบโอ๊ยฉันเนี่ยฮอตที่สุดแหละ
อมยิ้มนิดๆ หลีตานิดๆ ไปเลย ดีมากสวยมาก
ความมั่นใจอ่ะ
ยังไม่พอ
อืม
โกโก้เนี่ยเข้าใจว่ามาดอนน่าคืออะไร ตีโจทย์แตกแต่ว่าไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้แค่ประมาณแบบว่าหกสิบเปอร์เซ็นต์แต่ดูแล้วก็ยังมีความบางมุมที่รู้สึกว่าใช่มาดอนน่าม
องมองล่างก่อนมองล่าง มองล่าง มองไปทางนู้น ตาไปทางนู้น มองไปทางนู้นค่ะ ได้ยินพี่เกดปะสายตามองไปทางนู้นค่ะ มองลงแล้วมองไปทางนู้นค่ะ ไปเอาเลยค่ะ ดีมากดีมากไหลไปเรื่อยๆ
ก่อนหน้านี้พี่เกดก็จะติหนูเรื่องแบบอ่อนที่สุดแย่ที่สุดอะไรเงี้ย
ทำท่าอย่างนี้สิ เหมือนมาดอนน่าเริ่มจากอย่างนี้ลงมา ดีมากช้าๆดีค่ะ โอเคขอคนต่อไปค่ะ
มันมันต้องมันมันต้องมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงที่ดี
อย่าแบ๊วอย่าแบ๊วอย่าแบ๊ว
หน้าเขาน่ารักอะเนาะ เออแต่หน้าเขาไม่ใช่มาดอนน่า ถ้าให้เทียบเนี่ยบีว่าตีย่าเป็นจุดอ่อนของทีมพี่เกดไม่มีพัฒนาการเลยวันนี้ drop ลง
มองหันเข้ากล้อง move body ไปได้เลย move ไปเลยอย่าอยู่นิ่ง
อันนี้แบ๋วไปนะ แบ๋วไปอะ
ด้วยลุคเขาหรือเปล่า
อืม
คนที่ยากที่สุดก็น่าจะเป็นตีย่า ก็มันก็เกิดจากเพราะว่าน้องเขาก็ยังเด็กอยู่ แล้วยังไม่มีประสบการณ์ชีวิตมันก็เลยออกมาไม่ ไม่เต็มที่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคคนต่อไปค่ะ ไประวังปากระวังปากปล่อยปากนิดๆอมยิ้มได้พลังลืมตา อย่าตาขี้เกียจ Don't be lazy eye ขมวดคิ้วนิดนึงพอออกไปทุกคนเอาลิปสติกมา
สองนาทีนะครับ
ไปไปเร็วๆเลยเร็วๆเลย ขอ group shot ลงท่าเลย เอาแข็ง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  strong ดีมากค่อยๆดีมากดีมาก ขอสุดท้ายค่ะเอา strong strong strong
Strong strong อีกแล้วคุณแม่
powerful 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 ชิวลงอีกค่ะชิวลงอีกชิวลงอีกแล้วก็ขึ้นเลยค่ะพี่ขึ้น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 แล้วก็พี่หลุดไปเลยขึ้นขึ้น
หมดเวลาครับ
เก่งมาก เก่งมาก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  เก่งมากทุกคนทำได้ดีมาก
คือมันบีว่ามันน่าเบื่ออย่าลืมว่าเขาต้องไปตัด slow เขาต้องไปอะไรเงี้ยแต่พี่เกดเล่น freeze ไว้แล้วมัน แล้วไปตัดยังไงอะ
ที่ถามพี่แบบนี้ ไม่ได้ดู music ของ Vogue ใช่ไหมคะ น้องไปดู music ก่อนแล้วน้องก็จะรู้ว่าทำไมถึงเขายืน pose กันแบบนั้น นะจ๊ะ
Strike a pose.
Go inside for your finest inspiration. Your dreams will open the door. It makes no difference if you're black or white. Yes, that's what you are. You know it. Come on, go. Let your body go with the flow. You know you can do it. You've got to.
Vogue.